สวัสดีครับน้องๆนะครับ วันนี้พบกับพี่โบยอีกแล้วนะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ วันนี้พี่โบยจะมาสอนเรื่องอุณหภูมินะฮะหรือ temperature นะฮะซึ่งออกข้อสอบ สวนกุหลาบปีล่าสุดนี้ด้วยนะคือปี 60 นะครับ คราวนี้เราสามารถเรียนรู้อะไรได้จากอุณหภูมิบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะเพื่อสรุปเลยนะฮะอุณหภูมิที่เรา รู้จักกันเนี่ยนะฮะ เราต้องรู้จักท่านทั้ง3คนนี้ก่อนนะฮะ เรามาดูที่คนแรกก่อนเลยนะคนแรกเราน่าจะคุ้นๆกันนะฮะ คนแรกชื่ออะไรเอ่ย Anders Celsius นะฮะ Anders Celsius นะชื่อนี้เราน่าจะคุ้นๆกันนะครับ Celsius เป็นชาวสวีเดนนะเขาตั้ง เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นที่มาของหน่วยอะไรครับ น่าจะเป็นที่มาของหน่วย องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับที่เราคุ้นๆกันหน่วยองศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ คราวนี้หน่วยองศาเซลเซียสเนี่ยมันมาได้ยังไงนะฮะก็คือณนะครับณความดันบรรยากาศนะครับณความดันบรรยากาศ น้ำบริสุทธิ์นะครับ น้ำบริสุทธิ์เนาะ จะมี จุดทางอุณหภูมิอยู่2จุดนะฮะ จะมีจุดทางอุณหภูมินะครับ2จุดด้วยกัน นะครับนั่นคือจุดอะไร นะ อันที่1คือ จุดเยือกแข็งนะครับ จุดเยือกแข็งคือที่0องศานะครับ และอันที่2คือ จุดเดือดนะครับจุดเดือด เนี่ยจะอยู่ที่100องศานั่นเอง นะครับ จุดเดือดจะอยู่ที่100องศานะครับ ซึ่งถ้าน้องๆรู้เนี่ย หน่วยเซลเซียสเนี่ยเป็นหน่วยทางอะไรด้วยเป็นหน่วยของ ทางหน่วย SI ด้วยนะฮะหน่วย SI ด้วยนะครับเป็นหน่วยมาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลก นะครับ